บายดิพี่น้องป,งป่งฝ่ายมันนี้ก็กลับมาพบกัพ่อนๆที่เราเนาะครับบรรยากาศช่วงเศร้ๆาๆนาะพี่น้องบรรยากาศที่หนาวๆมืัอนี้พาพี่น้องป,งไป,ไป่งฝ่ายไปเบิ่งว่าอากาศที่หนาวๆอยู่ประเทศญี่ปุ่นเนาะเข้าจะ,จะใส่เครื่องอย่างที่ว่าปลูกผักแล้ว ที่มันจะบบตายในช่วงหนาวเนะาะขาวๆอยู่ข้างหลังนี่ก็ว่นอย่างนี้นโอ้ยนเนาะเป็นน้ำกล้ามเลยเนะเาะไปเบิ่งน้ำกันเลยความหนาวช่วงกลางคืนจะติดลบเบิ่งน้ำกันอยู่ในห้าเนะาะระดําก้อนเอาทิ่มไปกันยังบอ่อ เฮียหน่อยเนาะอันนี้เป็นเครื่องนเนาะอยู่ในเฮ้า no. you know เปิดเลยบนพักตายส่อนแล้อยู่ไหนเมื <laughs> ่อวานนี่ยเบื่อเบื่อวานเนาะ ็ได้เลยเปิดแญ่นล้พ่อให้น,อน้องเนาะอันนี้เครื่องปรปับอุณหภูมิเนาะจะเป็นไฟนไฟกลิ่นน้ำมันเนาะนี่ มีอีกตัวหนึ่งเ้าให้นอนตามไปกันหนึ่งอันนี้จะเป็นเสครื่องต,ตัวนี้เนาะตัวจะเป็นเื่องใหญ่ตัวนี้ เครื่องเงี้ยนะครับพี่น้องนอเนาะเดี๋ยวลำจะไปทอเลีนไปตามเฮาเลยเนะี่ยโอ้ถ้าใส่เครื่องตัวนี้จะแลีนได้ทั้งสองข้างแลีนไปเฉพาะสองข้างทอเบื้องหนึ่งจะไปเครื่องกาลแล้วก็ทอหนึ่งจะไปสุดเลยแลีนไปแต่ละเฮาเนาะจะแลีลนแต่ข้างในเนี่ย แต่ว่าทางสองข้างนี้เนาะข้างมีข้างนี้มันจะเลนเคือกันเลยแต่ละเขาอันนี้เป็นหมอยกเนาะหมอยกเที่เไปใส่เครื่องตัวน้อยอมันจะได้ใช้มอยก ัวน,นี้คือท่อที่แล่นไปเอาตัวทียปลุกลงคลิปมือวันที่สองเนาะท่อตัวน,นี้ไปจุดๆนี้มันจะมีสองเครื่องเลยเนาะแต่ว่าอันนี้คือน้ํามันเนาะถังน้ํามันถังน้ํามันที่ไปใส่เครื่องใหญ่เนาะตอนนี้ก็คือว่าใส่มาเต็มถังแล้ว ทำที่เปิดเนาะมันจะมีสองเครื่องเครื่องที่เบิ้งไปเมื่อกี้เนี่ยกับเครื่องมันจะใส่ยอยู่ทางนี้ทางนี้เครื่องหนึ่งเครื่องใหญ่ตัวนี้ก็ประมาณมันมีสองสี่หกแปดสิบเอ็ดเท่าเนาะอยู่นี่จุดนี้จะได้สิบเอ็ดเท่าและเครื่องน้อยตัวเมื่อกี้นี่ได้อยู่เข้า 2,4,5ห้าเห้าเนาะคอยเนาะเขามาอยู่ในความอุ่นบี้พอไหมเนาะปัดตัดักทรงสามาก็เปิดเกินความระกาศเนาะกัดจะดีไปในหนึงเนาะพอไหมเนาะ ตัดปากในก็ยังเหลือน้อยๆหน่อยเนาะ ถ้าใส่เครื่องนี่แหละจะบบผักจะบบเฮลโบตายเนาะดีแต่ห้องใหญ่ปกติมันจะเป็นน้ำกรนเลยเนี่ยพอะนถ้าทานงทาทานอกจะเป็นน้ำกรน พักงงามนเนาะขอบใจพี่น้องปองปายเนาะที่เข้ามาเบ่งมาเสิรกดไลค์กดติดตามเพื่อเหตุเพื่อเป็นกำลังใจเหตทิปต่อไปเนาะขอบใจน้องขอบใจด้วยลายสำหรับคลิปนี้ขอกระเขา้าสบายดีเนาะ